หลายคักหลายแน่ สบายดีสบายดีพี่น้องมาเบิ่งนกน้อยหอนกน้อย ส้ม ส้มเพียงแหละ <laughs> ฮ้องยวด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 พี่น้องเอ้ย ฮังเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ มันเขียวมันบ่อยากเห็นปานใด ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ขอบมุกขอบใจหลายๆ ขอบคุณมากมาก ขอบคุณหลายๆขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เป็นกำลังใจให้ขอมกขอบใจเด้อพี่น้องป้องปาย <coughs> มาเบิ่งนกน้อย ยวดยวดยวดพี่น้องยวดยวด ขอบคุณมากๆจ้า ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง สิบสองล้านดวงตาขอบใจเด้อเขามาทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนบ่าย กำลังอันกินข้าวแล้วก็พักผ่อนพี่น้องตอนนี้ค่ะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ มาฟังเสียงนกพี่น้องนกน้อยหลายขนาด ออนซ่อนเสียงเพิ่นหยวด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 ก็เลยว่าเบิ่งไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้า <laughs> เฮาหาแน่กล้องไว้ในนี่นะเพิ่นก็มิดได้เพิ่นสิคิดว่าเฮาสิเอาเพิ่นบ่จัก ขอบใจเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องปองไป ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจสิบสามล้านดวงตากับ หนึ่งเลิฟขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเขามาทักทายสบายดีเด้อ เขามาแล้วก็กดเลิฟเลิฟให้ในเด้อจ้า ออนซอน หยวดหยวดหยวดสิแม่นลูกเพิ่นบ่จักเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมากพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆขอบมกขอบใจหลายๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งกำลังมาหยอกกัน หยวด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  อย่าห้องเลย เฮาหลายในนี่เพิ่นก็มิดชะบ่อยได้ ขอบใจเด้อขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องข้อยก็บ่ได้ไลฟ์เฮิงดอกจักสิบนาทีข้อยก็ลง มาฟังสนุกปุ้ยคุณพี่ใหญ่ขอบใจหลายๆเด้อมาฟังนกน้อยฮ้อง กำลังอั่นพักผ่อนอยู่ สวัสดีค่ะทำอะไรกินวันนี้พี่ละออ <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจเด้อคุณพี่ใหญ่เขามาทักทาย สบายดีสบายดี ข้อยทันได้นี่ยังพักเอิ้นเสียงนกฮ้องหยวดหยวดเบิ่งว่าสิไลฟ์สดเบิ่งข้อยว่า ข้อยกำลังเบิ่งเพิ่น มิดได้เห็นเฮา <laughs> เด้นี่มันสิคิดว่ายิงบักกะทุนบ่ มิดจ้อยม้อย ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงกับเพียงพี่ละออ โอ้ยมาเบิ่งทางนี้ค่ะ ทางนี้นะฮังเพิ่นอันนี้แหละ ฮังเพิ่นนั่น แห้งแหละทางนี้ ขอบใจขอบใจ กินกระเทียงก็เพียงเลย กินกระเทียงก็เพียงว่าภาษาบ้านข้อยกินข้าวกับอะไร คุณพี่ละออขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสิบสี่ล้านดวงตาขอบมกขอบใจหลายๆเข้ามาส่งกำลังแรงใจ ข้อยบ่ได้ไลฟ์เฮิงดอกสิบนาทีข้อยก็ลงแล้วข้อยสิเข้าไปเฮ็ดงานละ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน นกน้อยนกน้อย นกน้อยคอยหาคู่ ออมปลาจ้าโอ้โฮสดนำเด้เนาะร้อนๆสดร้อนๆนำเด้คือสิแซ่บสบายคัก <laughs> เออสบายแหละตอนพักก็แบบยามเช้าพักมันก็บ่สบายดอก <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อคุณเอื้อย คุณพี่ใหญ่เจ้าสิหายข้อยเจ้าอย่าหายข้อยเด้อข้อยบ่ทันได้เข้าไปนะยามมื้อแลงมาช่วงนี้นั่นข้อยเบิ่ง ข้อยบ่ว่าเจ้าสิหายข้อย เบิ่งหนังเรื่องอันอันนั้นนะมัน หนังอันพญานาคน่ะม่วนม่วน ม่วนแท้ม่วนว่านะนางติดหนัง นางติดหนังเดะนี่นะเห็นบ่บ่ได้ขึ้นหลายซุนะขึ้นหลายกับพี่น้องเขามาหลายหลายบ่ได้สู้ได้ขึ้น อืมมันเนี่ยมันมันหยอกกันน่ะพี่พี่ละออ นก เออๆ หายแล้ว <laughs> เออมื้อแลงก่อน มื้อแลงก่อนบัดโทรศัพท์หน่วยอันนั้นเพิ่นนั่นแบตบ่ยังแบตบ่อยู่เพิ่นบ่ได้เติมเน็ตหั้นเดะ ว่าสิไปจอดไว้ปะไว้นะมื้อแลงก่อนสิเอาของอั่นสามีไปจอดปะเขาไว้ให้ ว่าสิจอดเขาให้ขอบใจเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ สี่ล้านดวงตาขอบใจเด้อพี่น้องขอบใจเด้อ มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์ จักหน่อยก็เข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ทักทายสบายดี คุณพี่เบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่อนข้อยนอนมันสิมีรังนกย้อนอยู่ข้อยก็นอนเบิ่งนกน้อยบัดมันมาหลายหลายมันก็ ลักถ่ายรูปมันให้เราจึ้งในนี่เห็นบ่เรายึงข้อยยึงขึ้นในนี่ มันว่าเราสิเอามันบ่จักก็มิดใส่มันฉลาด นกน้อย ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ หลายน้อยหนึ่ง พอมีอั่น คลิป <laughs> เอาแต่แนวเก่าก็ย้านพี่น้องหายย้านพี่น้องบ่อยากเข้ามาเบิ่งมาชม ขอบมกขอบใจหลายๆขอบมกขอบใจหลายๆแบตก็สิเบิดเพราะแบต ลงแต่อันนั้นหลายแล้วก็สิไปสากโทรศัพท์ไว้ก็สิไปอั่นบ่มฝุ่นหมักฝุ่นก่อน ใส่ผักขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ สิบนาทีก็ลงดอก สิฮอดเวลาลงแล้วพี่น้อง <laughs> คุณพี่ละอ๋อขอบใจ กินกระเทียมข่อยนะมื้อนี้นะ อันจักอันนี้ก็ลวกหมี่ข้าวต้มหมี่ เมื่อเฮ็ดอันทำความสะอาดอยู่อั่นพี่พายก็เลยว่า ต้มหมี่ก็บ่ได้แม่นแต่ต้มหมี่ใดเอาสินะคะ ใส่เยอะๆแยะๆกินสดน้ำร้อนๆ สั่งหน่อไม้มาแล้วเขาเจ้าบ่ได้ออกมาก็เลยบ่ได้แกงว่าอยากกินแกงหน่อไม้ มื้ออื่นจักว่าสิแกงหน่อไม้บ่จัก ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ สิบนาทีพอดีแล้ว พี่น้องขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจคุณพี่ใหญ่ ขอบคุณมากๆเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย